ก็ สนุกดีครับ แล้วก็
พี่ย้อนกลับไปวันที่เปิดค่าย
เออได้ครับ
<laughs>
เปิดตัวเพลงใหม่มันสดใสเหลือเกินนะ
ใช่สดใสมีหลายแนวครับ
MV อ่ะ เออ
ใช่แต่ว่าเพลงแรกที่ปล่อยออกมาเนี่ยเป็น MV เพลง Sunshine
อืม
ใช่
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้ปล่อยออกก่อน
เพราะว่าเป็นเหมือนแบบว่า title track ที่เราแบบวางไว้ให้มันเป็นแบบเหมือนtrack แรกที่ปล่อยออกมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีความเป็น
อืมอืม
symbolic มีความเป็นตัวเรามากที่สุดอะไรเงี้ยเราก็เลยเลือกเพลงนี้ทำเป็น MV เพลงแรก
ที่บอกว่าจะขอย้อนกลับไปคือวันนั้นคือเพื่อนมาเยอะมาก
เยอะมากครับ
เออเป็นยังไงโห
มีตำนาน มีตำนานเกิดขึ้นในงานเราเยอะเหมือนกันนะได้ข่าว
ใช่ครับ ใช่ใช่
เออ
คนเยอะมากก็ตอนแรกชวนเล่นๆแต่ว่าก็มาจริงกันหมดเลย
เออ
เออ
อย่างเงี้ยแต่ว่า
อันนี้คือเราไม่ได้ตั้งใจชวนเหรอ
ตั้งใจตั้งใจ
อ่า
แต่ว่าแบบก็คือทุกคนแบบว่า ให้กำลังใจเรา ได้ยิน
ซึ่งวันนั้นเพื่อนบอกอะไรกับแจ็คกี้บ้าง
ก็ทุกคนก็มายินดีกับเราอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
อ่า
มาร่วมสนุกกับเราอะไรเงี้ย
เออเพราะวันนั้นก็มีแบบว่าทั้งพี่อู๊ดทั้งพี่โยงที่แบบเขาเห็นเรามาตั้งแต่วันนี้เขาไม่เห็นเราในวันที่เราเป็น
ใช่ครับ
ผู้บริหารแล้ว
ใช่
เขาว่ายังไงบ้าง
ก็
เราโตขึ้นมากแล้ว
เขาก็บอกว่าแบบช่วงแรกมันก็จะเหนื่อยหน่อยอะไรเงี้ยมันก็จะยากหน่อยแต่ว่าแบบเออทำไปสักแบบ2-3 ปีอะไรเงี้ยมันก็จะแบบดีขึ้นเอง
มันภูมิใจแค่ไหนคะแจ็คกี้เพราะว่า เราวันนั้นเราเปิดค่ายวันนี้คนมารับ
ครับ
แถมยังได้รับการตอบรับที่ดีขนาดนี้
ก็ภูมิใจมากนะที่เราทำออกมาก็เต็มที่ทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่า คาดไม่ถึงว่าแบบเออกระแสตอบรับมันจะดีขนาดนี้อะไรเงี้ย ด้วยความที่เราเป็นแบบมือใหม่ด้วยอะไรเงี้ย
เพลงใหม่ปล่อยออกไปล่ะเพลงใหม่ปล่อยออกไปกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้าง
กระแสตอบรับก็บอกว่าแบบเออต่างจากตอนทำอยู่ที่มากอะไรเงี้ย ก็แบบว่าเขาบอกว่ามันต่างจากตอนที่เราเป็น
อ่า
มากอะไรเงี้ยแต่ว่าก็พยายามทำความเป็นตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุดมันก็เลยแบบกลายเป็นสไตล์แบบแนวประมาณนี้อะไรเงี้ยครับ
ถ้าอย่างนั้นให้พูดถึงอะว่าสไตล์ของแจ็คกี้จริงๆเป็นคนแบบไหน ที่อยากถ่ายทอดผ่านเพลงออกมา
ส่วนตัว ชอบเพลงที่แบบเออฟังง่ายอะไรเงี้ยแล้วก็แบบออกแนวแบบอินดี้เอาเพลงหน่อยอะไรเงี้ยครับแล้วก็
จริงเหรอเพราะว่าตอนที่ผ่านมาคือเพลงแจ็คกี้ไม่ได้
ใช่
ฟังง่ายเลยนะ
มันจะแบบไปแนวแบบป๊อปไปแบบแนวแบบฮิปฮอปซะเยอะใช่ตอนอยู่
อ่า
BNK อะไรเงี้ยแต่พอออกมามันก็จะแบบมีความแบบ live band ขึ้นมีความแบบว่าเครื่องดนตรีจริงมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งวันนั้นเราปล่อยหมายถึงวันเปิดตัว เราปล่อยมาอีกหลายเพลงเหมือนกัน
ปล่อยมาทั้งหมด4เพลงครับอยู่ใน
อ่า
EP ชื่อ EP ว่า EP 01 Blue Eye Proud
แล้ว คือหลังจากนี้คือจะทยอยเหรอคะ
ก็คือว่าเพลงสามารถฟังได้ทุก streaming platform นะครับ
สี่เพลงตอนนี้เหรอ่
ใช แล้วก็เดี๋ยวจะทยอยปล่อยทุกปีทีละเพลงแล้วก็รอติดตามกันได้เลยครับว่าแบบแต่ละ MV จะมีคอนเซ็ปต์หรือว่ามี mood and tone ยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็รอติดตามกันได้ภายในปีนี้แน่นอนครับ
แปลว่าจริงๆเราก็เตรียม งานมานานแล้วเหมือนกันเนาะ
ใช่วางแผนมาแล้ว
ที่แบบจะทำ ทั้งสี่เพลงอ่ะจะต้องแบบว่าทั้งปีนี้เลยไหมคะ
คาดว่าอยากทำให้มันเสร็จภายในปีนี้ครับ
พอ ปล่อยสี่เพลงนี้แล้ว มีโปรเจกต์เยอะมาก หลังจากนี้จะเป็นอะไรอีก
มากครับก็หลังจากนี้ก็จะมีภาพยนตร์เรื่องพนอครับ ใช่เป็นหนังเกี่ยวกับการประมงไม่แน่ใจเหมือนกัน
นั่นคือปีนี้ปะ
ต้องรอทางทางครับ
อ่า แล้วถ้าเป็นโปรเจกต์ของบริษัทอะ ถ้าเป็นโปรเจกต์บริษัทอะ
โปรเจกต์ของบริษัทตอนนี้ก็มีหลายอย่างมากเลยไม่ว่าจะเป็นเพลงเนาะมีแล้วก็จะมีตัว online content ต่างๆใช่
มันมี อย่าง วันที่เปิดค่ายอ่ะมันมี
ครับ
บอกว่าวันอย่างวันที่เปิดค่ายอ่ะมีพี่เตอร์กับพี่ปอร์เช่มาหลายคนก็แบบเอ้ยจะมีแบบเห็นโอกาส โปรเจกต์พิเศษพิเศษกลับมาร่วมงานไหม
อ๋ออยากเห็นโปรเจกต์พิเศษใช่ไหมครับ ได้เห็นแน่นอนได้เห็นแน่นอน
รอดู อ้าว
ใช่ใช่ไม่รู้บอกได้หรือเปล่า
อ้าว
บอกไปแล้วไม่เป็นไร
เอาไม่
ใช่ใช่ใช่
แปลว่าจริงๆแล้วก็คือ
ทำได้ทำงานด้วยกันได้
จะเป็นโปรเจกต์พิเศษในนามบริษัท แจ็คกี้หรือเปล่า
บริษัท OTH Entertainment
อ๋อ ไอ้อย่างนี้CEO ดิวเขาไปยังไงเขาไปแบบเฮ้ย
ยังไม่รู้ยังไม่ได้ดีลเลย <laughs> พูดไว้ก่อน
ยังไม่ได้ดิวเลยเราเฮ้ยเดี๋ยวนะเราพูดไปก่อนได้เนี่ย
พูดไว้ก่อนพูดไว้ก่อน
หลายคนคิดถึงเพราะว่าอยากดูภาพวันนั้นเหมือนกัน
ใช่ผมก็คิดถึงเหมือนกันอะไรเงี้ยคิดถึงบรรยากาศ
ซึ่งวันนั้นน่ะมีตำนานเยอะมากนะไม่ใช่แค่ทรินิตี้นะไนไนอีก
ใช่ ใช่ครับ
คุณรวมตัวได้เยอะมากขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ดีใจมากทุกคนมาแบบพร้อมใจมาแบบ เออสู้ๆนะอะไร
คุณจ่ายเงินเขาไปยังไงเนี่ยเธอไปจ้างเขามายังไง
ไม่ได้จ่ายเขามาด้วยใจ
อ่าแล้วทุกคนมาพวกพี่ๆก็มา support เรา
ใช่ครับ
พี่จอยค่ะ เอาเมื่อกี้เหมือนพี่จอยจะถามว่าอะไร
อ๋อเห็นไอซ์พาริสบอกว่าแจ็คกี้ส่งเพลงมาให้เขาฟังก่อนด้วยใช่ไหมคะเป็นไง่บ้างเขาแบบว่าฟังแล้วคอมเมนต์หรืออะไรยังไงกับเราบ้าง
ใช เขาก็บอกว่า เหมือนแบบเป็นตัวผมมากอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าต่างจากตอนอยู่ Trinity มาก
อ๋อเขาก็แบบว่าเห็นการเติบโตของเราใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
อย่างนี้แสดงว่าเดี๋ยวเพลงอื่นๆแต่ละเพลงนี่ต้องแบบผ่านหูไอซ์พาริสมาก่อนเหรอ
ก็แล้วแต่เพลงบางเพลงผมก็ส่งให้ฟังบางเพลงผมก็ไม่ได้ส่งให้ฟังอะไรเงี้ยใช่
รู้แบบว่าอ่ะ ตอนชอบป๊อปที่เพิ่งไปขึ้นมา เออมันยังไงบ้างคะ
สนุกมากแล้วก็เหนื่อยมากๆครับเพราะว่าแบบเออเป็นคอนเสิร์ตที่ยาวนานมากๆเนาะอะไรเงี้ย
เสียงเราโหดมากเสียงความรักของพี่แบบโอ้โห
ใช่ครับตอนนี้เสียงก็คือมากไม่ได้ยินอะไรเลย
แบบทุกคนฮือฮามากกับช้าทำลายแตกแตนบอกเลย
ครับ
เราอยู่บนเวทีเรายังไงบ้าง
ก็ enjoy ครับ enjoy มากๆเลย เพราะว่าแบบ stage Trinity เนาะก็เป็นแบบว่าคือเวทีมันใหญ่มากๆ แล้วเรามีแค่3คนอะไรเงี้ย ก็พยายามจะวิ่งเล่นให้ได้ทั่วเวทีมากที่สุดอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็จะมีตัว Hidden Show ของทาง Gotcha Pop ด้วยอะไรเงี้ยที่เป็น Stage Vocal
ใช่ใช่ stage นั้นเป็นไงคะได้ซ้อมแบบสายแบบ
ใช่
vocal ทั้งหมดเลย
ก็เอาจริงๆซ้อมน้อยมากครับผมแต่ว่าทุกๆคนเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดี เพราะว่าแบบเออเป็น vocal ทุกวงเนาะอะไรเงี้ย
เออเสียงดีอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ อย่างเงี้ยก็ดีใจที่ได้เห็นแบบทุกๆคนหลายๆวงอะไรเงี้ยเขาแบบว่าเออมีศักยภาพมีแบบการพัฒนาแบบดีขนาดนี้อะไรเงี้ยครับ
เราได้ขึ้น stage กับ TRINITY อีกครั้งแล้วอะไรเงี้ยแล้ว stage ของเราเมื่อไหร่
ของเราอะฮะก็ ฝากณที่นี้นะครับจ้างได้นะครับผม stage ของผมก็
เอาไม่ใช่เพราะอย่างวัน
สามารถสปอนเซอร์ได้นะครับ
ไม่ใช่เพราะอย่างวันเปิดค่ายเราอ่ะก็มีแฟนคลับแค่กลุ่มเดียวไงหลายคนเขาเรียกร้องว่าเอ้ยเขาก็อยากเห็นแบบเอ้ย
ครับ
stage ใหญ่ๆ fan meet คอนเสิร์ตเดี่ยวของแจ็คกี้อย่างเงี้ยจะได้เห็นไหม
ก็ทำมาขนาดนี้แล้วก็ต้องเห็นแน่นอนครับ
เฮ้ยเมื่อไหร่อ่ะพรุ่งนี้
ผมยังไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่แต่ว่าอยากทำอยากทำอยากมีครับ
เอาก็เห็นบอกว่าทำมาขนาดนี้แล้วก็นึกว่าจะเปิดโชว์พรุ่งนี้เลยอะไร
ยังยังอันนั้นก็เร็วเกิน
อะไร
น้องขอพักหน่อยนะฮะ
เพราะตอนนี้ก็คือเห็นว่าก็ไม่ค่อยได้พักผ่อนเลยเพราะ
ใช่แน่น มาก แน่นมาก
เออ
อะไรแน่น อะไรแน่น
ทุกอย่าง
อ่า
อ่ะ
ทุกอย่าง
ของมากเมื่อกี้กี่เดี๋ยวนี้มาก
แน่นมาก คิวแน่นมาก
เพราะตอนนี้ก็คือทำงานแทบจะทุกวัน
ใช่ครับทุกอย่างเลยเบื้องหน้าเบื้องหลัง everything
รับมือเต็มที่พร้อมใช่ไหม
ใช่แต่ว่าสนุกมากเราพร้อมลุยเสมอเลยนะครับ
เพราะหลายคนก็จะห่วงสุขภาพไงว่าเอ้ย
ผมแข็งแรงมากครับทุกคน
ต้องตีลังกาโชว์แล้วล่ะแข็งแรงอ่ะมา
เพราะ <laughs> คุณ
ไม่เอาดีกว่า
CEO แจ็คกี้ก็คือวางแผนไว้เยอะไง
ใช่
วางแผนมีกิจกรรมเยอะเกินไป
ก็พยายามทำวางระบบให้มันแบบว่า stable แหละครับแล้วก็แบบ ให้มันแบบไปต่อได้โดยที่แบบว่าเราไม่ต้องเหนื่อยมากอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงแรกมันก็ต้องเหนื่อยอย่างเงี้ยแหละปกติ
ก็คือรับมือได้ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้แบบท้อถอย
ไม่ท้อไม่ท้อ
นึกว่าแค่เปิดค่ายมาแล้วคือมีงานไหลมาเทมาเอาถอยละไม่ถอย
ไม่ถอยไม่ถอย
โอเคนะคะ